สวัสดีตอนเจ็ดโมงเช้านะมหาวิทยาลัยเทียนจินนะครับ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งชาตินะครับ จะบอกว่าที่นี่คือใหญ่มากๆเลย จะเป็นยังไงไปดูกัน
All for you. Darling, this is all for you.
ซึ่งการเดินทางครั้งนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยเป็นคนพาเราไปนะฮะ คือแบบเหมือนไปร่วมงานอาเซียนสักอย่างนะครับ แล้วก็ตอนบ่ายก็ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นะครับ ซึ่งการเดินทางครั้งนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายทุกคน โอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ เพราะว่าที่ที่เราจะไปเนี่ยมันคือมันไกลมากนะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งชาติเมืองเทียนจินนั่นเอง ซึ่งจะบอกว่าที่นี่คือใหญ่มากๆเลยนะ ซึ่งครอบคลุมพื้นที่มากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ตารางเมตรเลยทีเดียว ตั้งอยู่เขตปินไห่นะครับ ซึ่งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยจะเป็นศูนย์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับระบบนิเวศทางธรรมชาติ ทางบกแล้วก็ทางทะเล ศูนย์ความรู้วิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์มนุษย์ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศก่อนเริ่มพิธีมอบรางวัลนะครับ ก็คือทางมหาวิทยาลัยเทียนจินเนี่ยได้จัดการแข่งขันประกวดวิดีโอโดยตั้งหัวข้อไว้ว่าเรียนรู้ผ่านทางทะเลนั่นเอง ซึ่งเนื้อหาวิดีโอเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับระบบนิเวศนะครับ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งได้มีนักเรียนจากหลายประเทศเข้าร่วม ส่วนมากก็จะเป็นนักเรียนในประเทศอาเซียนนะฮะ ซึ่งก็มีมหาวิทยาลัยไทยที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับ เท่าที่จำได้เนี่ยก็จะมีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็มหาวิทยาลัยมหิดลด้วยนะครับผม เดี๋ยวทุกคนลองดูหน้ามันดิ แบบงะเจ้ามนุษย์ไม่เคยเห็นพวกข้าหรอ <laughs> คือแบบแม่งโคตรใหญ่อะทุกคนดูดิ อันนี้คือโมเดลอาคารนะฮะ ซึ่งพอกดคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นชั้นๆอย่างนี้เลยเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะสนุกไหม แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการเก็บไดอารี่นะทุกคนว่าแบบเออเราเคยมาที่นี่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกแล้วกันนะทุกคน เพราะว่าตอนผมอยู่ม.ปลายเนี่ยผมไม่เคยมาอะไรแบบนี้เลยนะ เพราะว่าเรียนศิลป์จีนไง ใช่ เอ่อกลุ่มคนที่ได้มาอะไรแบบเนี้ยส่วนมากก็จะเป็นเด็กห้องกิฟต์เด็กเก่งเด็กวิทย์คณิตอะไรอย่างเงี้ยครับในมุมของเด็กเรียนจีนธุรกิจอะเนาะถามว่าได้ความรู้บ้างไหมมันก็เออมันก็ได้แหละก็ถือว่าเป็นการเก็บประสบการณ์ไปแล้วกันเนาะมาเยี่ยมชมศิลปะอะไรอย่างงี้เออเรื่องความรู้วิทยาศาสตร์เอาไว้ก่อนเนาะมาดูความสวยงามดูความเขาเรียกว่าไงนะไฮเทคของพิพิธภัณฑ์เนาะเออบางทีนี่ก็คิดเหมือนกันนะว่าแบบจะถ่ายคลิปพิพิธภัณฑ์ยังไงให้สนุกแต่ก็เออไม่เป็นไรหรอกก็ถือว่าเออเราอุตส่าห์ไปเที่ยวละแล้วก็เอาภาพสวยๆมาฝากทุกคนนะฮะอย่างเช่นนี้ที่เรากดไปก็จะเป็นไทเฟิงแต่เจียโกก็จะเป็นโครงสร้างของพายุไต้ฝุ่นนะฮะเออมันมีกี่ชั้นเออมันก็ได้ความรู้เหมือนกันนะเออเนี่ยมาพิพิธภัณฑ์บางทีมันก็ได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นนะฮะมันคืออะไรอะยุงลายหรือเปล่าโอเคพาคุณผู้ชมไปดูห้องต่อไปดีกว่าก็คือหลงตะชือใต้ยุคของมังกรนั่นเองซึ่งเราคิดว่าหลงในที่นี้ก็จะมาจากคำว่าคงหลงนะฮะที่แปลว่าไดโนเสาร์เนาะส่วนคำว่าชือใต้ก็จะแปลว่ายุคสมัยนะครับ <laughs> เห็นไหมทุกคนมาพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์จะได้ความรู้ภาษาจีนนะฮะ ฮัลโหลบีหนึ่งนายคิดว่าเจ้าพวกมนุษย์มันมาทำอะไรกัน
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะบีสองแต่ตอนนี้ฉันหิวข้าวอีกแล้วเดี๋ยวก็แดกแม่งเลยเจ้าพวกมนุษย์
เราว่าเริ่มจะเป็นหนักละไม่ใช่ใครนะไอคนทำคลิปนี่แหละ <laughs> โอเคไปดูกันต่อดีกว่าซึ่งโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนสัตว์น้ำเนาะเป็นสัตว์น้ำปลอมนะฮะแต่ก็เออก็ถือว่าจัดภาพจัดองค์ประกอบได้สวยงามเลยทีเดียวนะฮะเอาเป็นว่ามีทุกสัตว์เลยนะฮะจะเป็นสัตว์ขั้วโลกสัตว์น้ำจืดน้ำเค็มฉลงฉลามปลามีหมดเลยเนาะก็พอรู้คร่าวๆนะทุกคนอย่างเช่นฉลามวาฬเนี่ยทุกคนลองทายว่ามันกินอะไรเป็นอาหารมันกินแพลงก์ตอนเป็นอาหารนะครับมันไม่กินคนนะแล้วก็ฉลามวาฬเป็นปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะครับ
ดูหน้ามันสิ โอ้ my god มันคือฉลามตกใจ <laughs> แม่ง สงสารฉลามชิบหายใครปั้นวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ต่อไปเรามาดูห้องจัดแสดงวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับอวกาศกันดีกว่าซึ่งอันนี้ก็จะเป็นดวงดาวแต่ละดวงเลยเนาะก็ได้แนะนำว่าเออไอ้ดวงดาวเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้สำรวจอวกาศของจีนมีอะไรบ้างซึ่งท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยมีความสนใจเกี่ยวกับอวกาศดวงดาวห้องนี้เนี่ยตอบโจทย์คุณมากๆเลยเนาะเพราะว่าห้องนี้จัดตกแต่งได้สวยงามมากๆแล้วก็มีความรู้มากมายเลยนะฮะมีทั้งอุปกรณ์การสำรวจอวกาศจานดาวเทียมแล้วก็จรวดของจีนเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วที่นี่ก็มีอควาเรียมด้วยเนาะเป็นแบบสัตว์น้ำที่มีชีวิตนะแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปเพราะว่ามันจะต้องเสียค่าใช้จ่ายสี่สิบหยวนเนาะแล้วก็เออไปดูในเสี่ยวหงชูมันก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจขนาดนั้นนะฮะเมื่อเทียบกับอควาเรียมที่เชียงใหม่เนี่ยเรารู้สึกว่าเราชอบที่เชียงใหม่มากกว่านะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็แอบเสียดายนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้ไปครบทุกห้องเนาะเพราะว่าเรามีเวลาจำกัดนะครับต่อไปเราก็จะพาทุกคนไปดูด้านนอกกันนะครับซึ่งทรงอาคารเนี่ยคล้ายๆยานอวกาศมากเลยเนาะสำหรับวันนี้ก็เป็นหนึ่งวันที่มีความสุขมากๆเลยนะครับได้ไปเปิดประสบการณ์ได้ไปเห็นสิ่งใหม่ๆเนาะซึ่งผมก็ไม่ได้พูดให้มันดูดีนะทุกคนแต่ว่าเออมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะฮะใครอยากลองมาก็สามารถมาได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยรอให้มหาวิทยาลัยพามาดีกว่าเพราะว่ามันทั้งไกลแล้วก็เดินทางนานมากๆเลยคือถ้ามาด้วยตัวเองด้วยรถสาธารณะอย่างเงี้ยคือใช้เวลาสองชั่วโมงเลยนะฮะแต่ถ้าแบบเออให้มหาวิทยาลัยพามาเนี่ยมันก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะ คือถ้ามาเองไม่แนะนำให้มานะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรหรือว่าพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
Sometimes I forget where we are. Where are we now? Come and define what.